ที่เขาตีอะไรในถ้วยแล้วนะที่น้องที่น้องเคยเห็นน้องพลอยเปิดดูเขาเรียกอะไรแล้วนะ
ฮะ
ที่เขาตีในถ้วยที่หนูไปยืนดูเมื่อกี้น่ะ แต่จำชื่อไม่ได้ เขาเรียก
สลาม
เออ
อะไรนะลูก
เขาเรียกนึกชื่อไม่ออก
อะไร ฮะ
สลาม
อะไร
ที่น้องไปนั่นตีในถ้วยน่ะ
แล้วมันคืออะไรลูก
สลาม
อะไรสลาม สลาม
มีปุ่ม แล้วก็มีปุ่มด้านล่างด้วย มีน้ำตาลด้วย สี
ช่วยกันทำ
มีตา
เอาหนีแม่ไปไหนลูก
อ๋อ
เยอะนี้อ่ะ
อุ้ยพี่น้องเนาะบ้านอยู่สิ่งไหนมันหยิบหนี
พูด
ก็เอามา ถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อย
นี่เลยแค่แค่ภาพสดในเพจเลย อ๋อจุดจุดจุด
หนูจะเอาหนูจะเอาลงปีหนูจะ ลง YouTube
น่า
อืม
ไปเอาลง YouTube น่ะ
ลอง
เก่งหลาย
มาดูตรงนี้ก่อนนะ
ไปดูการ์ตูนแล้วไปคอมเมนต์ใต้ซื้อที่ไหนคะแม่ปูเป้ การ์ตูน คอมเมนต์ใต้ YouTube เป็นหมดทุกอย่างแม่ยังไม่เป็นเลย
เด็กทุกวันนี้แบบไปเร็ว
ซื้อที่ไหนคะแม่ปูเป้
ทีมนะ
เขาอยากได้ตุ๊กตาบอยอะ
แปดพัน
แปดพันค่ะตัวถูกสุด แล้วนางอยากได้หกตัวค่ะ
กับตุ๊กตาบาร์บี้สองตัวก็เป็นแปดตัว
ถ้าตัวละสองร้อยแม่ซื้อให้เลย
ถ้าตัวละเก้าสิบเก้าล่ะ
เก้าสิบเก้าซื้อให้สิบตัวเลย
โห ถ้าตัวละหนึ่งบาทล่ะ แม่ถ้าตัวละหนึ่งบาทล่ะ หนึ่งบาทใช้ได้ไหมเนี่ย จะรอเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ตรงนี้เสียบนี้เสร็จแล้วค่อย โอเค มาดูด้านนี้ นะ ด้านนี้ สวย เออเราก็จะมาทำตรงนี้นะ เพราะว่า ถ้าเสร็จเราค่อยมาทำตรงนี้นะ แล้ว อืม
แม่ทำงานลูกก็ไม่ได้กินข้าวเลย
พี่ พี่ใหญ่เต็มกล้องเลยใช่ไหมอ่ะ
<laughs>
ยิ้มไว้
ยิ้มไป
เห็นหน้าคนด้วย ไม่เห็นผมเห็นหน้าด้วย ม้วน
อ๋อสอง
โอ้ ก็ห่อข้างบนข้างล่าง ห่อข้างบนข้างล่าง
ดูผม
เอาอย่างทางนี้ เอาไปทางนี้นะ เอาแขนออกจะได้เห็น เฉียบลงไป ต้องทาทุกขั้นตอน
บอกไป
บอกให้มันถูก ว้าว โอ้ยข้างหลังบัง อันนี้ อันนี้ก็เห็น แล้ว เหลือสุดท้ายแล้วเราก็ไปเสียบ หวีมาหวี เชื่อเดี๋ยวหนูหาที่ลง YouTube ไปละ ลง YouTube แน่นอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยืดเลย ก็เห็น แล้ว อันนี้มาไหม
โอเคใครลูก
มา เราไปเสียบเลย เปิดเลยไหมแม่ เปิดเลยใช่ไหมแม่ โอ้ยอย่าเพิ่งเปิดเพราะว่าต้องหาที่รองไว้ก่อน หาที่รองได้แล้วคือตรงนี้ เอามาลองไว้ เอามาลองไว้ลองไว้ ลองไว้นะคะ ไว้ เสียบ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  เสียบแล้วค่อยเปิด แม่เดี๋ยวหนูเปิดเองนะ
อืมเปิดเป็น
เปิดตรงนี้ไงข้างล่างไง แต่ข้างบนให้แม่เปิดนะ
ลองยัง
ข้างบนไม่ต้องเลย มันเสียบไว้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หรือยัง เสียบเลยใช่ไหมกดเลยใช่ไหม กดเลย
ไลฟ์สิบห้า
กดแล้วนะคะกดแล้วโอเค
ยี่สิบห้านาที
กดแล้ว ร้อนไหม ปิดคลิปบ๊ายบาย
ร้อนตรงไหนบอกนะคะ
บ๊ายบายอย่าลืม
แม่ไปเข้าห้องน้ำยัง
ไลค์แชร์ subscribe ด้วย